สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว รองเท้า HOKA Mach เนาะหลังจากที่ ไปทดลองวิ่งเมื่อวานนะครับที่ สนาม ก็ วิ่งไป 10 กิโลเนาะ 10 โลแรกของเขานะครับ ดูพื้นเนาะว่าจะสึกอะไรไปแค่ไหน นะครับ ก็รีวิว ชัดๆเลย นะ บางท่านเนาะก็จะบอกว่าพื้นแบบนี้มันน่าจะสึกง่ายเนาะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูสภาพแล้วก็มีนิดนึงเนาะ ด้านข้างนะเป็นเพราะว่า ท่าทางการวิ่งของผมเองเนาะอาจจะลงข้างเท้าเยอะ สภาพก็จะประมาณนี้10 กิโล10 โลแรกนะของเขา จะวิ่งได้กิโลเนาะเนี่ยแบบนี้ ไปเยอะเหมือนกัน ความรู้สึกเนาะก็ จะ ตัวนี้ก็จะนุ่มนะครับ ใส่สบายนุ่ม วิ่งแบบไม่เร็วมากนะจะชิวๆไปเรื่อยๆไหลๆก็ พอได้อยู่นะ10 โลก็ไม่ถึงกับว่า น่าเกลียดอะไรนะครับ ประมาณนี้เนาะ สีใหม่ล่าสุดนะก็จะเป็นสีนี้ตอนนี้ Super Sport ลด 10% แค่นั้นเองตอนนี้ แต่สีอื่นมีเลยลดถึง น่าจะลดประมาณ 20-30% นะแต่สีอื่นมี 40% ด้วย ลองเข้าไปดูกัน ครับไม่ได้โฆษณานะ แต่ว่าแนะนำ เผื่อถ้าใครอยากได้ ก็ ลองดู ใส่ดีใส่สบายนะครับ สีสันก็สวยงามใช้ได้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับในการรีวิวรองเท้าวิ่งเนาะ โอเคสวัสดีครับ